นี่คือบรรยากาศ ร้านอาหารภายในโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์นะครับ จุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีร้านอาหารเยอะมากเลย สะอาดด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ผ่านมาทางนี้นะครับ มาที่แถวลุมพินี แถวโรงพยาบาลสภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬา สภากาชาดไทย ก็มาแวะทานอาหารที่นี่ได้นะครับราคาถูก ห้าสิบหกสิบบาท นะครับบรรยากาศ พื้นที่ก็สะอาดเลยครับ ทานได้คนที่มาก็ทานได้คนที่สัญจรผ่านไปมาก็ทานได้ บรรยากาศดีมาก อาหารก็ไม่แพงอร่อยด้วยนะครับ ราคาย่อมเยา มีทุกอย่างครับ เหมือน coffee shop เลยแหละ แต่คนจะเยอะหน่อย แต่ก็ดีนะครับเป็น สถานที่อาหารราคาถูกอยู่ ใจกลางเมืองนะครับ คนทุกเพศทุกวัยก็สามารถมาทานได้ โดยที่ราคาก็ไม่แพงนะครับ ท่านใดที่มีธุระจำเป็นอะไรแวะมาทางนี้จะมาโรงพยาบาลหรือจะมาเที่ยวมาอะไรแถวนี้ มาทานอาหารที่นี่นะครับสะอาดอร่อย และราคาไม่แพง เหมาะกับเศรษฐกิจทุกวันนี้นะครับ เพราะที่นี่เขาขายเป็นสวัสดิการ ในราคา ย่อมเยาสำหรับประชาชนทั่วไปด้วยนะ